สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 นะคะ วันนี้ทางเพจตุ้มพิณซิ่งสะเดิดมีพิณโปร่งไฟฟ้า ราคา 2,800 บาทมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รอบนี้ก็เช่นเคยค่ะ หลากหลายรูปทรงนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะ มีทรงกีตาร์ทรงใบโพ ทรงหางเป็ด ทรงหยดน้ำ สีแดงเข้มเป็นไม้รักใหญ่นะคะ สีเหลืองเป็นไม้ขนุน รอบนี้ทำย้อมดำออกมาให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ เผื่อท่านไหนชอบโทนดำ มีทั้งหมดวันนี้ 34 ตัว ราคาเท่ากันนะคะ 2,800 บาท เลือกชมได้เลยจ้า รอบนี้มีสีออกน้ำตาลจะเป็นไม้ขี้เหล็กนะคะ คุณลูกค้าเบอร์ 24 ส่วน 25 เป็นไม้ราง ออกสีแดงเข้มเป็นไม้รักใหญ่ รุ่นนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดเล่น หรือว่ามืออาชีพแล้วก็ใช้รุ่นนี้ได้เลยค่ะ เล่นได้2ระบบนะคะ ดีดเปล่าๆก็ดังเสียบใส่ตู้ลำโพงก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะลองสุ่มนะคะ เล่นให้ลูกค้าฟังสัก3ตัวก็แล้วกัน เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ตุ้มด้านนี้นะคะ
เบอร์ใด
เอาหมายเลข3ก่อนก็ได้ค่ะ หมายเลข3เป็นไม้รักใหญ่ทรงใบโพนะคะ คุณลูกค้า
Bluetooth mode. Connected.
เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ เสียงก็ไม่มีผลกับรูปทรงนะคะทำมาหลากหลายเพื่อให้ลูกค้าเราได้มีตัวเลือก
เอาอีกสักตัวบ่
เดี๋ยวลองฟังสีเหลืองไม้ขนุนดูนะคะ
ไม้ขนุนเอาเบอร์ตัวนี้เนาะ เอาเบอร์11ก็ได้
ที่จริงแล้วก็คัดมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเสียงดีทุกตัว แต่ว่าเราสุ่ม เล่นให้ลูกค้าฟังนะคะ
เสียงเปล่าๆนะครับ
อันนี้เป็นทรงใบโพนะคะทำจากไม้ขนุน จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า เวลาเลือกก็เลือกตามหมายเลขได้เลยนะคะ อีกสักตัวแล้วกันค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาฟังเสียงของทรงหางเป็ดดูนะคะ
โปร่งไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะเสียง โปร่งไฟฟ้าค่ะ 2,800 รวมส่งนะคะ สนใจติดต่อที่ 0833535836 ค่ะ ID Line ตุ้มพิณซิ่งนะคะ TOOMPINSING หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากให้แจ้งเตือนได้อย่างรวดเร็วก็รบกวนทักแชทที่ เพจตุ้มพิณซิ่งสะเดิดนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เลือกก่อนได้ก่อนนะคะ คุณลูกค้ารอบนี้ 34 ตัวแบบจุกๆไปเลยจ้า 2,800 เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ของแถมสายสะพายสายแจ็คปิ๊กดีดและคู่มือฝึกค่ะ ลูกค้าท่านไหนซื้อไปฝึกก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงที่คอพินเราก็ติดสติกเกอร์โน้ตไว้ให้ก็จะฝึกง่ายขึ้น สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ หลากหลายรูปทรงค่ะ ท่านไหนที่ซื้อไปแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูรูปชัดๆเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะคุณลูกค้า ขออภัยด้วยนะคะ ได้วางไว้บนพื้นเพราะว่าพินเรามีจำนวนเยอะนะคะ แขวนไว้ไม่หมดก็เลยได้วาง ถึงหมายเลข 34 นะคะ ส่วนด้านนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถนัดซ้ายนะคะ 2,800 เท่ากันค่ะ สั่งได้นะคะ 0833535836 ค่ะ ID Line ตุ้มพิณซิ่ง TOOMPINSING เลือกก่อนได้ก่อนหมดแล้วไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ